ทดสอบ blank gun ก่อนส่งวันนี้วันที่ 15 ตุลาคม 2568 blank gun กระบอกนี้น้องชายอยู่จังหวัดเลยเป็นคนสั่งซื้อนะครับ เป็นงานของคูเซ่ 911 SX สีเงินเงาลาย Mark 4 Series 80 นะฮะ ตัวนี้ราคา 9,500 บาทแถมกระสุน 10 นัดเนาะ นี่นะฮะ ฝั่งนี้ก็ยิงเลเซอร์ลองลึกนะ Colt Automatic Caliber .45 Blank gun คืออะไรบางท่านอาจจะยังไม่รู้มันคือปืนแล้วที่ยิงแล้วมีแต่เสียงเท่านั้นเองนะฮะ จุกด้านในลำกล้องอย่าไปไขออกนะ ถ้าออกเวลายิงปืนจะไม่สลัดปลอก นี่ กระสุนก็เป็นแบบนี้ครับ สั่งซื้อที่ร้านผมก็ต้องยิงทดสอบทุกกระบอกนะครับ ระบบ safe จะเข้าได้ก็เหมือน 1911 เลย ต้องง้างนกก่อนนะปลด safe เหนี่ยวไกหลังอ่อนก็เป็นระบบความปลอดภัยครับ ไม่ตั้งใจกำด้ามให้หลังอ่อนยุบก็เหนี่ยวไกไม่ได้นะ นี่ ใช้ได้จริงครับทำออกมาให้ใช้ได้จริงเลย ยิงทดสอบครับ โอเคนัดสุดท้ายสไลด์ค้างปืนทำงานปกติ ชอบก็ add ไลน์มาซื้อได้ครับที่ร้านมีอยู่หลายรุ่นนะ blank gun ไลน์ดีร้านตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้เลยครับ